สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ตัวฟอกอากาศในรถนะคะว่าพอเขาได้กลิ่นแปลกๆ เขาจะมีไฟขึ้นที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ไฟยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่โต้ง เอ่อล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วเขาจะมีกลิ่นแอลกอฮอล์นะคะอ่ะ พี่โต้งลองล้างดูค่ะ เห็นไหมคะ ไฟสีแดงขึ้นมาเลย เพราะเขาได้กลิ่น ที่มันแปลกๆ อันนี้เป็นกลิ่นแอลกอฮอล์นะคะ โอเคค่ะ